เรื่องดีๆ We Share ครับผมอ่ะวันนี้ไปดูเรื่องราวฮะของคุณลูกฮะคุณลูกเห็นป้าป๋านอนอยู่ฮะนึกว่าป้าป๋าป้าป๋าเกิดอะไรขึ้น
วีแชร์
ลูกไปเขย่าตัวใหญ่เลยฮะด้วยความเป็นห่วงฮะเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในช่วงเรื่องดีๆ We Share ครับ
วีแชร์ค่ะ
นี่ลูกฮะยังเด็กอ่ะนี่กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยล้าขอพักสักแป๊บเอ็นดูลูกชายด้วยความเป็นห่วงรีบวิ่งมาหาปลุกป๊าป๊าตื่นตื่นตื่นเด็กอะคุณผู้ชมฮะเขากลัวคือด้วยความเป็นห่วงแล้วด้วยความกลัวด้วยนะคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ฮะคุณสุรเดชโพสต์คลิปลงใน
อืม
ติ๊กต็อก บอกอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับตามข้อความเนี่ยแหละฮะแล้วก็รวมทั้งป๊าป๊าก็เขียนเลยฮะคุณสุรเดชก็บอกว่าป๊าป๊าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ลูกรู้สึกไม่ดีป๊าป๊ารักหนูที่สุดเลยครับนี่และบอกชื่อว่าน้องกาเนสนะฮะจอมซนคนเก่งนะครับผมคุณผู้ชมฮะน้องกาเนสเนี่ยนะฮะลูกชายของคุณสุรเดชก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะก็วิ่งมาปลุกคุณพ่อเลยเนี่ยนะฮะลูกชายก็คงตกใจอะฮะคุณผู้ชมฮะชาวเน็ตก็ชื่นชมน้องกาเนสแล้วก็เอ็นดูในความรักความห่วงใยของลูกชายที่มีต่อป๊าป๊าบางคนก็บอกว่าลูกชายของป๊าป๊าพูดเพราะมากก็คือน้องกาเนสนะครับอีกความเห็นก็บอกว่าสัญชาตญาณของน้องไวมากพึ่งพาน้องได้แน่นอนในยามคับขันส่วนป๊าป๊าเจ้าของคลิปคุณสุรเดชก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์เอ็นดูน้องหายเหนื่อยแล้วเพราะกำลังใจตัวน้อยที่ห่วงใยพร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปคือไม่ได้แกล้งนะฮะเป็นวันที่เพลียจริงๆเลยล้มตัวลงนอนไม่ได้ตั้งใจทำให้ลูกชายก็คือน้องกาเนสตกใจซึ่งปกติมาถึงก็จะเปลี่ยนชุดแล้วพาน้องลงไปเล่นก็กลายเป็นภาพที่หลายคนบอกว่าใจฟูมากคุณผู้ชมฮะคลิปนี้มีคนชมสามล้านห้าแสนครั้งฮะเนี่ยแหละฮะลูกเก่งนะเขามีความรู้สึกชัดนะป๊าป๊าจ๋านี่หลายคนบอกโอ้เขาคงเป็นห่วงพ่อมากเลยแถมพูดเพราะด้วยคุณผู้ชมลูกจะโตเป็นอย่างไรเด็กเป็นผ้าขาวใช่ฮะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำให้ผ้าขาวนั้นเนี่ยเป็นผ้าแบบไหนเป็นผ้าที่ดีเป็นผ้าที่มีคุณภาพหรือเป็นผ้าที่ทำให้เกิดปัญหากับสังคมก็แล้วแต่ฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะแต่นี่คือเรื่องราวในช่วงเรื่องดีๆ We Share ดังนั้นคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งมาได้เลย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ อืม เรื่องดีๆ วีแชร์ค่ะ
Facebook MONONews ครับหรือที่ ไลน์ Good Morning Thailand หรือว่าถ่ายภาพสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอแล้วก็ส่งเรื่องดีๆของคุณไม่ตัวกับนุ่นได้เล่าได้นะครับ
ค่ะ